ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้มีดังนี้นะครับจะจะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ หนึ่ง สอง หรือสามครับ ติ๊กตอก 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 พอเสร็จแล้วก็ เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับ สำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรนะครับที่ไปได้สวยพอตัวนะครับขอเพียงแค่คุณไม่อารมณ์แรงครับภาพลักษณ์ดีมี mindset แบบคนสำเร็จคุณรวยหน่อยแล้วบอก work แน่นอนนะครับแล้วก็ไปได้สวยอย่างมากครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับคนที่เลือกไพ่ที่สองนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะมันมีอะไรที่ work โคตรมากเลยครับและไปได้สุดๆเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณใจเย็นหน่อยครับจิตใจเข้มแข็งหน่อยรักและเห็นค่าตัวเองครับรับรอง work work มากๆนะครับในเกือบทุกเรื่องโคตรมากพอตัวครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่ drop นิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงกับทุกด้านดีขึ้นอย่างแรกคุณต้องไม่อารมณ์แรงครับ แล้วก็ move on เรื่องความรักให้เป็นครับมูใจที่เป็นแล้วก็มีระเบียบในการใช้เป้าหมายได้ดีขึ้นนะครับโดยรวมยังท้าทายอยู่แต่ก็สู้นะครับ ก็ ดวงชะตาประจำวันนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จะตีระหว่าง ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือก ไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับสองหรือสามไม่เด่นสุดอาจจะขออนุญาต ตีไปให้ชุดที่สองเด่นสุดนะครับเพราะว่ามีแต่ไพ่ดีหมดเลยครับไพ่เสียก็ ไม่มีเลยครับแล้วก็มีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้อาจารย์ด้วยครับและใครไม่กดติดตามอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชน์เกี่ยวกับหมอดูนี่ที่ สวัสดีครับ